มาพาคุณไปเที่ยวอีกดีกว่า
นะครับล่องเรือกันไปใช่ไหมฮะ
หลาย หลายต่อหลายครั้งที่ไฮโซ Happenings ของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือสำราญ
วันนี้จะเด็ดจะไฮโซจะแพงขนาดไหนติดตามครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrity ทั้งในและต่างประเทศกันนะคะ มากันที่สาวคนนี้นะคะ คุณอัชชาเจริญรัศมีเกียรตินั่นเองนะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จกับแบรนด์แรกของเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเปิดแบรนด์แฟชั่นใหม่นะคะ ชื่อว่า Contrast ค่ะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากแบรนด์ Fifth Season เป็นอย่างมากสำหรับแป้งอัชชาเจริญรัศมีเกียรติ Celebrity Fashionista สาวที่มีความรักและสนใจแฟชั่นอย่างมาก ตอนนี้นะคะเธอก็พร้อมที่จะเปิดอีกหนึ่งแบรนด์ใหม่ Contrast นะคะมาเอาใจสาวยุคใหม่ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ให้หลุดออกจากกรอบแฟชั่นเดิมๆ ด้วยการ Mix and Match ไอเทมหวานๆสไตล์ Feminine มาผสมกับความเท่เข้มแข็งสไตล์ Masculine มาไว้ด้วยกันด้วยความเป็นแป้งอัชชาค่ะ ไอเทมแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะแฝงลูกเล่นด้วยการตัดเย็บที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
I miss you. Now I got you right by my side. Yeah, I got you right by my side. Like the summer days,
Contrast เนี่ยมันเหมือนสะท้อนความเป็นผู้หญิง จริงๆ Contrast ตัวนี้มันมาจาก contrast ที่แปลว่าเหมือนว่าแตกต่าง แป้งเป็นคนหนึ่งที่ชอบ mix and match นู่นนั่นนี่อยู่แล้วนะคะแล้วก็เลยอยากทำเสื้อผ้าที่ออกแบบด้วยตัวเองให้สะท้อนถึงบุคลิกผู้หญิงที่ มีความแตกต่างแต่สามารถทำออกมาให้มันลงตัวได้ จริงๆเราแป้งค่อนข้างก่อนหน้านี้คือยุ่งมากกับ Fifth Season นะคะ เพราะว่าเราย้ายสาขามาใหม่ที่ SQ1 แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมก็ยุ่งมากตลอด แต่ว่าจริงๆเราลึกๆเนี่ยแป้งแอบทำตัว Contrast เนี่ยควบคู่ไปด้วย Fifth Season เนี่ยแป้งเป็น Select Store นะคะแป้งก็บินไปเลือกสินค้าเองจากที่เมืองนอกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่แป้งทำเอง ก็คือจะมีโอเคผักสั่งผ้าอะไรเงี้ยมาจากเมืองนอกบ้าง แต่ว่าแป้งเนี่ยทำเองออกแบบเองค่ะ จริงๆมันก็เต็มตัวทั้งสองอันพยายามทำสองอันให้ดีไปด้วยนะคะโอเคแซบค่ะ <laughs> ก็ contrast ยังไงก็ contrast เนี่ยแบบแซบๆแน่นอน ก็จุดเด่นของครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งดึงสีดำสีทองขึ้นมาใช้แป้งรู้สึกว่าเป็นสีที่ ตัวส่วนตัวเป็นสีที่ชอบมาก และเป็นสีที่สะท้อนบุคลิกของผู้หญิงที่แบบ บางทีสีดำรู้สึกนึกถึงความแบบขรึมแบบเหมือนจะต้อง formal อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใส่เดรสดำนั้นนั่นนี่แต่ว่าสีทองทำให้ทุกอย่างมันแซ่บ
Staying all night, we never slow down.
เห็นด้วยเลยนะคะดำทองนี้ก็เป็นสีโปรดของแพนเลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะไปอุดหนุนนะคะ